สวัสดีครับสวัสดีครับเซียนปุ๋ยลุยสวนกับอาจารย์เพชรจ้านะครับวันนี้กับปุ๋ยคิงวันนะครับผมได้มีโอกาสมาอยู่ในพื้นที่ของ อำเภอเขาชะเมาตำบลน้ำเป็นนะครับแล้วก็อยู่ในสวนขนาดใหญ่เลยเป็นสวนทุเรียนนะครับซึ่งปีที่ผ่านมานะครับรอบการผลิตนะครับก็รับรายได้ไปมากพอสมควรเลยวันนี้ผมมาอยู่กับทางเจ้าของสวนซึ่งเป็นคนที่ดูแลในสวนแห่งนี้ได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับก็มีผู้ร่วมรายการอีกท่านหนึ่งนะครับก็สวัสดีครับพี่ตุลครับสวัสดีครับคุณลำจวนธนพรนะครับก็หรือพี่ตุลนะครับกับเฮียรัตน์นะครับ
สวัสดีค่ะ จ้า จ้า ค่ะ
พี่ตุลครับขอเรียกพี่ตุลแล้วกันนะครับท่านผู้ชมทั่วประเทศจะได้เข้าใจได้ง่ายขึ้นภาษาพี่ตุลคุยทุกวันนี้เป็นภาษาแกง
ค่ะ ค่ะ ภาษาแกงค่ะสารระยอง
ภาษาระยอง
<laughs> ระยองฮิ
ระยองฮีระยองฮีนะครับ
จ้า
อันนี้เราอยู่ในระยองเลยนี่อยู่เขาชะเมา
ค่ะ ค่ะค่ะ
นะครับตอนนี้ต้องถามพี่ตุลก่อนว่าทุเรียนที่เราเห็นอยู่ในขณะนี้ส่วนมากแล้วเป็นพันธุ์หมอนทอง
หมอนทองค่ะ
เป็นหมอนทองเลยมีทั้งหมดอยู่อายุประมาณกี่ปีแล้วครับ
จ้า ประมาณ 18 ถึง 20
18-20 ปีนะครับผลผลิตก็แต่ละปีก็ถือว่าทำรายได้
ค่ะ ประมาณ 20 กว่าตัน
20 กว่าตันเลยนะครับ
100 ฝาต้น
100 กว่าต้นเลยจากพื้นที่ที่เรามาปลูกสมัยก่อนนะครับตอนนี้ปลูกมา20 กว่าปีนะครับตอนนี้สามารถสร้างรายได้หลักล้านเลยครับท่านผู้ชมคราวนี้เรามาดูสิครับว่าในแต่ละปีนะครับอยากจะให้ชาวสวนแบ่งปันให้ชาวสวนไม่ว่าจะเป็นในส่วนของไม่ว่าจะเป็นภาคตะวันออกเนาะแล้วก็ในส่วนของอีสานทุเรียนภูเขาไฟที่อยากจะเรียนรู้กับพี่ตุลนะครับ
ค่ะ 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 จ้า
แล้วก็ในส่วนของภาคใต้นะครับมาดูว่าในแต่ละวิธีการนะครับในสวนแห่งนี้ดูแลแบบไหนนะครับเอาปีที่ผ่านมาก่อน
ค่ะ
สวนทุเรียนของพี่ตุลเนี่ยตัดไปนะครับขั้นตอนปีที่ผ่านมาเนี่ยประสบเขาเรียกว่าประสบความสำเร็จพึงพอใจมากไหมครับในปีที่ผ่านมา
ค่ะ ก็พอใจอยู่ค่ะ ได้เยอะอยู่
ปีที่ผ่านมา
ประมาณ
ถือว่าได้พอสมควรเลย
ค่ะ
ราคาทุเรียนดีด้วย
200
200เลย
ค่ะ
แต่สวนแห่งนี้นะครับ ออกครั้งแรกเลยออกก่อนเลย
ตัด 200
ออกตั้งแต่ราคา200 บาทเลยครับท่านผู้ชม
ค่ะ
คือสวนแห่งนี้นะครับสามารถที่สวนของพี่ตุ่นเองนะครับ คือตัดก่อนเลยแสดงว่ารอบของการออกดอกเนี่ยนะครับก็ออกดอกเร็วกว่า บำรุงรักษาก็ดีกว่าแล้วก็ตัดได้ราคาดีกว่านะครับโดยเฉลี่ยแล้วก็ถือว่าพึงพอใจนะครับตัดไปเสร็จเรามาพูดถึงปีนี้เลย
ค่ะ ค่ะ จ้ะ ค่ะ
นะครับเราจะชวนท่านผู้ชมมาดูซิว่า
เขาดูใบ
มืออาชีพมาดูซิว่ามืออาชีพ เขาทำอย่างไรกันนะครับนี่คือเป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับและหนึ่งเทคนิคนะครับที่พี่ตุ่นจะมาบอกเล่าให้เราฟังนะครับเอาเริ่มต้นเลยนะครับพอเราตัดทุเรียนปีนี้เราตัดทุเรียนประมาณเดือนไหนครับของพี่ตุ่นเอง
เดือน
มีนาหรือเปล่า
มีก่อนมีนา
ก่อนมีนานะนี่คือมีประมาณ ผมจำได้ว่า
ต้นมีนา
ต้นมีนาเลย โดยปกติทุเรียนเนี่ยนะครับจะ
ต้นมีนา มันจะตัดกลางมีนา
ตัดกันอยู่ช่วงกลางมีนา
ก็ปลายมีนา
กับปลายมีนาแต่เราตัดต้นมีนาเลย
จ้ะ ต้นมีนาประมาณวันที่5
ประมาณที่5มีนาเลย
5 มีนา
ซึ่งถ้านับไปนะครับก็ทุเรียนเริ่มดอกบานก็น่าจะเป็นช่วงเดือนธันวาเลย
ค่ะ
อันนี้คือเห็นไหมครับว่า การทำดอกและก็คือการบำรุงนะครับใบขั้นตอนตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับจะทำได้ดีกว่าเราก็เลยมาขอเทคนิคพี่ตุ่นว่า เริ่มต้นอามาถึงปีนี้พอหลังจากที่ตัดทุเรียนแล้ว เราดูแลรักษาขั้นตอนการปฏิบัติดูแลรักษายังไงครับพี่ตุ่นครับพี่ตุ่นถึงให้โอ้โหต้นเจริญเติบโตได้ขนาดนี้
พอตัดผลผลิตเสร็จเรียบร้อย
ครับ
ก็ใส่ ชาเชื้อราราดโคน
ลาดโคนก่อนเลย
ค่ะ แล้วก็ฉีด
เป็นค่าเชื้อรานี่เราเป็นลาดลงไปเลย
ราดค่ะ
นะครับต้นหนึ่งประมาณกี่ลิตรนะพอประมาณได้ไหม
ประมาณ2
2 ลิตร
ค่ะ
2 ถึง 3 ลิตร
ค่ะ
นะครับนี่คือราดเชื้อรา
จ้ะ
เพื่อกำจัดเชื้อราที่อยู่ในดิน นะครับดังป้องกันรากเน่าคนราชั้นต่ำราชั้นต่ำนะครับ
แล้ว ก็ขั้นตอนที่2ก็หลาดซอยพัดของเอ็มเว
ซอยพัด ซอยพัดของแอมเวย์นี่คือ
เรียกราก เรียกราก
เร่งรากก็คือรากที่ชำรุดรากที่เสื่อมสภาพรากที่ตายไปแล้ว
ใช่ ค่ะค่ะ ค่ะ
เร่งราก
ค่ะ
นะครับ
เรียกรากให้สมบูรณ์
สองอย่างใส่เข้าไปละนะครับ
แล้วก็มาใส่ปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพ
มาใส่ปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพ
ค่ะ
นะครับปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพนี้เราใส่เข้าไปเพื่อทำให้เชื้อทำงานได้มากขึ้น
ค่ะ
ใส่เข้าไปประมาณกี่กิโลฮะตอนนั้น
2ค่ะ
2 กิโล นะครับนี่ขั้นตอน
แล้วก็ใส่คิงวัน
แล้วก็มาใส่ปุ๋ยสูตร
คิงวัน
คิงวันเลยนะครับ
12 3 3
12 3 3 แต่ตัวนี้เนื่องจากว่า
ต้นละ2 โล
ต้นละกี่กิโลครับ
2ค่ะ
2 กิโลท่านผู้ชมคือขั้นตอนของทางสวนของ พี่ลำจวนเองนะครับของพี่ตุ่นเอง เห็นไหมครับอันที่หนึ่งพอตัดเสร็จปุ๊บ
ค่ะ
ก็คือ
หลัดเชื้อรา
ไป ราดเชื้อราเลยคือต้องกำจัดเชื้อราก่อนไม่งั้นเดี๋ยวจะมีปัญหา
จ้ะจ้ะ
นะครับอันที่สองก็คือ ไปเร่งรากขึ้นมาซอยพัดขึ้นมาอันที่สามใส่ปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพเพื่อทำให้จุลินทรีย์ทำงานได้มากขึ้นเห็นไหมครับขั้นตอนของเขาจะเริ่มเป็นระบบมากขึ้นหลังจากที่จุลินทรีย์นะครับทำงานมากขึ้นก็ต้องไปกินธาตุอาหาร
หลัดซอยพัด อินทรีย์ เป็นธาตุอาหารใส่
ก็ต้องไปกินธาตุอาหารก็ใส่ 12 3 3 คิงวันเลยแต่เนื่องจากว่าคิงวัน
คิงวัน
12 3 3 ตัวเนี้ยนะครับแตกต่างกับปุ๋ยทั่วๆไปในท้องตลาดคือ 12 3 3 ตัวเนี้ย เป็นอะมิโนเคลือบฮิวมิก
ค่ะ
กับไตโคเดอร์มา ก็เลยทำให้ประสิทธิภาพของการทำงานได้เร็วมากขึ้นคราวนี้ประสิทธิภาพการทำงานได้เร็วมากขึ้นเนี่ยครับต้องมาถามพี่ตุ่นว่ามันมีความแตกต่างอย่างไรครับพี่ตุ่นพอใส่เข้าไปเสร็จ
พอใส่เข้าไปแล้วมันจะทำให้ใบหนาแตกใบอ่อนพร้อมกัน
ใบ แตกใบอ่อนพร้อมกันทั้งสวนเลย
แล้วใบหนา
ใบหนาเลย ใบมันจะหนาคือถ้าใบหนา
ใบใหญ่ใบใหญ่ใบหนาเนี่ยดูความ
ใบใหญ่ อันนี้ทุเรียนสาว
ทุเรียนเล็กทุเรียนสาว
นี่ทุเรียนเล็กนะครับนี่ทุเรียนเล็กที่เห็นข้างหลังนะครับที่เรานั่งตรงนี้เป็นทุเรียนเล็ก ถ้าใบหนา โรงครัวก็ใหญ่ด้วย
ค่ะ
แสดงว่าเราใส่ปุ๋ยตอนนี้นะครับ เราใส่ปุ๋ยที่ผ่านมาเนี่ยครับประมาณกี่วันแล้วครับตอนนี้
มันครบจังหวะ 1 เดือน
ประมาณเดือนหนึ่งใส่ครั้งที่แล้วน่าจะอยู่ช่วงประมาณช่วงพฤษภาคม
ค่ะ
นะครับ 12 พฤษภาคมนะครับ
ค่ะ
12 พฤษภาคมครั้งที่แล้วนะครับ ที่ใส่ไปครั้งนี้จะครบรอบอีกแล้ว
จะครบรอบ
นะครับ แสดงว่าในสวนแห่งนี้ตั้งแต่มีการตัดทุเรียนไปแล้วใส่ปุ๋ยไปแล้วกี่ครั้งครับตอนนี้
2ค่ะ
2 ครั้งละ อยากจะให้
เริ่ม3จะใส่คิงวันต่อ
จะใส่ครั้งที่ 3 จะใส่คิงวันต่อนะครับ ใส่อัตราที่ใช้อยู่ประมาณ 2 กิโล
2 โล
2 กิโลต่อต้นต่อครั้งก็คืออยู่ประมาณต้นทุนอยู่ประมาณ 44 บาทต่อต้น คราวนี้เรากลับมามองดูครับว่าต้นทุเรียนมีความแตกต่างที่เรามองเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ นี่คือทำใบชุดแรกออกมา
ชุดแรก
ชุดแรกนี้ใบชุดแรก นี่คือใบชุดแรกคือเต็มแล้วต้องบอกท่านผู้ชมนะครับ ว่าใบชุดแรกของเราเต็มแล้วนะครับนะครับ อันนี้ ใบชุดแรกของเราเริ่มเต็มแล้ว เรามาเหลือว่าตอนนี้
เดี๋ยวจะทำไงใบที่2
ใบที่2นะครับ
จะเริ่มใส่ต่อ
อาหารทางใบเราให้ไหมครับพี่ตุล
ให้
ให้อาหารทางใบนี่คือเราให้พ่นเป็นกลุ่มไหนฮะกลุ่มอะมิโนหรือกลุ่มในส่วนของสาหร่าย
สลาย
เป็นกลุ่มของสาหร่ายนะครับ แล้วมี โรคแมลงอะไรที่เราต้องป้องกันกำจัดดูแลไหมครับ
ไม่ มีค่ะ
อยู่ช่วงไหนครับที่มีปัญหาเรื่องโรคแมลง
ใบอ่อนใบอ่อนไก่ฟ้าใบแก่ใบแก่ก็จะมีเพี้ยจักจั่นไรแดง
ใบอ่อน ไก่ฟ้า พี่ อ๋อแต่คราวนี้ผมมองเห็นดูว่าเรื่องโรคแมลงเรื่องแมลงไก่ฟ้าเพี้ยจักจั่นไรแดงที่เข้ามา ตรงนี้คือเราเอาอยู่
เอาอยู่ค่ะ
เราดูแล้วคือถ้าใบเสียหายเราต้องมาทำใหม่
ค่ะ
นะครับคราวนี้เรามาดู ท่านผู้ชมครับ มองดูในสวนของพี่ตุลนะครับ ตอนนี้นะครับ เราจะไม่เห็นโคนต้นเป็นสีน้ำตาลเลย
ไม่มีสีแดงทาไม่มีมิโน
ไม่มีสีแดง ไม่มีสีแดงทาเลยนะครับ แสดงว่าตอนนี้คือปัญหาเรื่องของ รากเน่าโคนเน่า ไฟทอปเทอร่านะครับ ไม่เข้าทำลาย เพราะสวนแห่งนี้ มีการดูแลบำรุงรักษาโดยใช้อินทรีย์ แล้วก็เติมธาตุอาหารที่พืชต้องการเข้าไป อัตราที่ใช้ก็คือ2โล
2 โลค่ะ
2 กิโล แล้วก็เปลี่ยนมาใช้อะมิโนนะครับ เคลือบฮิวมิก คราวนี้ไอตัวฮิวมิกเนี่ยนะครับ ก็จะมีผลทำให้ประสิทธิภาพการทำงานของธาตุอาหารได้ดีขึ้น อยากจะให้พี่ตุลนะครับ ดูว่าไอ้ผลของมันนะครับ แต่ละใบเนี่ยมันมีความแตกต่างอะไรพี่ตุลลองพาไปดูหน่อยได้ไหมครับว่า
ได้ค่ะ
ในสวนเป็นยังไงไหมครับนะครับ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวเราตามมานะครับท่านผู้ชม มาดูสิครับว่าในสวนแห่งนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับ
ใบหนา
อันนี้ทั้งหมด